นี่นะเราต้องลงบีมาซากินะฮะ โอเคครับก็ พบกับบีมาซากิเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมจะที่ ลงแรงนะ ปกติเราก็จะไม่ลงแรงนะ แต่วันนี้มาพิเศษนะลงแรงนะ ยังได้ยังได้นะครับ อุ้ยหนึ่งที่กลัวไหมอ่ะ ไปวิ่งไปค่ะ วิ่งเกือบตาย เย็ดขี้ เพื่อน เย็ดขี้เพื่อนกูไปแล้วหนึ่ง โอ้โห ผมท้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้อง ระยะทิศทางองศาสิบสองนาฬิกาฟันไทยดูว่าใช่ไหม ปัดกดสองผลนะ อืมลงไปดีไหมนะลงไปเดี๋ยวก็ตาย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เป็นไงไง ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเข้าหัว ดาวหนึ่งนะดาวหนึ่งเข้าหัว ผมว่าเพื่อนมันจะน่าจะมาชุบอ่ะ เอ้ยจริงด้วยจริงด้วยเพื่อนมันมาชุบ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ทำให้ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ตายยังอ่ะ เฮ้ย อ๋อนั่นไง เพื่อนเรานี่โคตรโหดอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะเนี่ย เพราะเราเก็บหมดเลย เพราะเพื่อนเราโหด มีปืนอะไรนะ วิ สกา เย็ดขี้มาแล้วไม่สกา หืม ไปไหนดีครับเพื่อน โอ้ไม่มีใครคุยด้วยเลย โอ้ my god โอ้เหมือน
ไปไปไปครับไป
เหมือนเหมือนผมเป็นบ้า คุยคนเดียว
โหลโหลได้ยินยัง
ได้ยินแล้วครับ
จัดไป
ก็
เหมือนได้ยินเสียงจิ้งหรีด
กี่คิวแล้วครับเนี่ย พี่บาริส
คิวเดียว
บาริสผมต้องเล่นแล้วนะ
จัดไปครับ ขอแม่นๆหน่อย
ตัวโคมแล้วเนี่ยใครตัวแทงผมตัวโคมนะ
จัดไปครับ
คิวเดียวเหมือนกัน
นี่บาเลตอีกอันนึงเนี่ย
โอ้โหเล่นเล่นเล่นอันเดียวพอครับ เดี๋ยวจะให้เล่นสองอะไร
เอ้ยคิดว่า มั่นใจป่ะล่ะ
จัดไป บาวันเท่ากับแฮกเกอร์โดนโถม หมื่นสามแทบสุดเจอเอศูนย์สี่เก้าเก้า
สงสัยมันคงหลบแล้วมั้งเนี่ยไม่เจอใครเลย
มันมันกลัวพี่ครับนะ เพราะว่าพี่พี่ใส่ชุดหัวเขียวนั่นนะ
โอ้โห
พี่พี่พี่มีปีกมันเลยมันมันหวั่นอะมันหวั่นอะ
วันๆขนาดนั้นเลย เฮ้ย
<laughs>
มันยังไม่เห็นเลยมันรู้ได้ไงเนี่ย
หน้าเราบีไง สงสัยมันเห็นผมมั้งอ่ะ
เออแน่นอนนะชุดแรนะ โอ้แต่งตัว
บาวันก็มีนะ
มันเห็นรองเท้าแตะก็กลัวแล้ว
อืม
นั่นไง
โอ้โห
นั่นไงคนวิ่งมาแล้วนะใช่ไหมไม่ใช่
เพื่อนโอ้โห อ่ายิงให้กันเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
เรื่องจริง เอ้าลูกกระสุนเหลือเขาหน่อยโอ้โหเหลืออยู่สิบห้านัดเย็ดเค สิบห้าบวกแปดครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามนัดเออ
รู้สึกนายบอสจะห้าวไปหน่อยรีบไปก่อนไป ไปบวกแล้วเนี่ย
โอเคครับแรงตกไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสแรงครับ
เอออย่าไปซีเรียสเลย เข้าหอนาฬิกาก่อนเลย
ซีเรียสอาหารเช้า
ซีเรียสอาหารเช้า
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ดอกแดกดอกแดก
บาบันต้องเอาแล้วแหละบาบันต้องเอาสักสเต็ปแล้วแหละ อืม อันนี้ตัวปลอมนะครับเนี่ยเล่นในโทรศัพท์ด้วย
ไม่เป็นไรนี่ก็ แสดงว่าเล่นใน
โทรศัพท์ก็หัวแรก
ในคอมเล่นโหดใช่ไหมอ่ะ
ไม่ครับไม่มีคอมครับ เฮ้ยบาเลตโคตรเยอะแต่ไม่มีลูกกระสุน
เออรู้สึกคนจะเล่นเยอะนะ แล้วก็รู้สึกจะเอ้ยยังไง
เฮ้ย
อยู่บนป้อม
หัดเหลี่ยมนะหัดเหลี่ยมนะ เฮ้ย เชี่ย
ใครยิงเฉียวเฉียว
อ๋อป้อมนู่นโอ้โหป้อมนู่น
บนป้อมเนาะ
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ปืนอะไรวะโคตรแรง
โดดลงเฉย เอ้ยใครดาววะ
โอ้โหดูดู เอ้ยระยะนั้นมันยิงหัวได้ด้วยเหรอ ยิงหัวได้ด้วยเหรอ งง เฮ้ยมันเกินไป เพื่อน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 อย่าเพิ่งกินถูกป่ะ
ช่วยเพื่อนก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
โอ้มันดาวไปสองได้มาหนึ่ง
ได้ไปหนึ่ง
เฮ้ยวงบีบนี่หว่า กลับรูเดิมเพื่อนกลับรูเดิม ไปไหมวิ่งก่อน
อืมจอยว่าแตก
กระสุน
เฮ้ย
จะหมดแล้วกระสุน
อู้สิบสามนัด โอ้ my god
เก็บหมดเลยสิบสามนัดเนี่ยนัดหนึ่งสองตัวสองตัว
ท่านหนึ่งสองตัว
บาเลต
เย็ดเค
โหดจัด
บาสลิด
เอ้ยมีคนแลก airdrop ตรงนั้น
เรื่องเพศ
บีมา
อะไรครับ
นั่น
นั่นไงนั่นไง
เห็นตัวข้างบนนั้นวิ่งอยู่เนาะ ที่พีกอะ
เย้ โอ้โหเพื่อนเพิ่งสัปดาห์เลย
เฮ้ยข้างก็มาอีก ตกไหนวะ
โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งร้อยไอ้
ชุบยากว่ะเพื่อน
เอากูร้อนเอาเอากูร้อนเลย
มีไอวอลชุบไหม
เฮ้อ โอ้โหไอ้นันโดนไปหนึ่งร้อยไม่ตายอ่ะดีดีดีบาริสก็ยังเจนี่ก็ไม่บาริสค่ะที่
ถอยมาก่อนนายบอสนี่ไงอีกตัวหนึ่งข้างนอก
จากนี้เนี่ยกูจะไม่เล่นบาริสละ
เฮ้ย
ได้ไป
อยู่บนป้อมแน่เลย
เข้าได้นะพี่ พี่
ฮะ
ซ้ายล่าง
อุ้ย
ต้นไม้ต้นไม้พี่ต้นไม้
ที่กระโดด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายซ้ายระวังซ้ายมือก่อน
นี่ไงซ้ายอีกเนี่ยนี่ก็ซ้ายเนี่ยดูซ้ายอยู่เนี่ย
ไม่ หลังเลย
ไปที่ หลังหลัง หลัง
เออ
หลังหรือซ้าย
แหละ พี่ซ้าย
อืม
ไหน
ไม่โดนเลย
ยิงไม่น้องตะโกนแตก เดี๋ยวมันก็เข้าวงเฮ้ย
ไปไม่ได้
อาจุไปเฮ อาจุไปเ
อืม
ไหน
ฮ อาจุไปเฮ
มันวิ่งอะไรของมันวะ
พี่มีข้างหน้า
เนี่ย
กระสุนจะหมดแล้ว
พี่นี่สองร้อยไอคิวนะพี่นี่สองร้อยไอคิวนะนี่
เขาพี่บนเขา
โอ้โห
เฮ้ย ไม่กอด
บอกแล้วบนเขา
ยิงแรง
หมดแล้วของหมดแล้ว
ในบ้านในบ้านมีไอ้วอลมันนะดูเข้าไป
ไปที่ไปไปออกซ้าย
นั่นไงไอ้ หน้าตาดีเหมือนกันนะนี่
โอ้โหข้างหน้าสองตัว
หน้ามี
ครับครับ
ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังเต็บสองขาโดดยิงซ้ายขวาซ้ายขวาผ่าหน้าผ่าหลัง
ให้มันเข้าวงไปก่อนนะ
อุ้ย อุ้ย
ยาไปพี่อัดยาไป
เดี๋ยว นิดเดียว
พี่ ไปเลยพี่
เอออัดยาไปไหนล่ะ
ไปพี่ไป ของดีเสร็จ
ใจเย็นๆ
พี่
ใจเย็นๆคุณรอฉันก่อนฉันเจอคุณฉันที่เลือก
เต้ยเจนะพี่เต้ย
โอ้โห เอาก่อนแล้ว
นั่นนะพี่
ขอคิวก่อน
มันพี่
ขอก่อนไม่ได้เบียว
ลาก่อน หมดหมดทุกอย่าง
ไป
สองร้อยคิว เย็ดโกนะโกนะมานะ
โบนะพนะ
ยังชอบ โกนะเพิ่นมา
บวกอยู่
ทีม
บวกอยู่
ทีมงานเกลือ <laughs>
โอ้โหไม่น่าเล่น เอ ดับเบิลยู เลยโอ้
ไม่มีของเลย
สมองอะไร